พามาดูสวนดิจิตอลฟาร์มนะฮะตอนนี้ สวนที่เลิกร้างไปแล้วก็ยังมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับผม ต้นไม้แห้งเฉาเลยอากาศร้อนมากร้อนจริงๆ สวนกล้วยนะฮะนี่สวนกล้วย อากาศร้อนมากเลย FC ทุกท่านนะฮะ บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยครับผม